โคล พาลเมอร์เก่งจริงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ รู้เรื่องฟุตบอลก่อนใครกับสมใจใส่เต็มข้อนะครับ มีสื่อสื่อหนึ่งครับ ไปถามโคล พาลเมอร์นะครับ ว่าถ้าหากว่ามีลูกจุดโทษหนึ่งลูกเนี่ยนะครับ เป็นลูกที่ต้องตัดสินชีวิตเขา เขาจะให้ใครเป็นคนสังหารจุดโทษครับ ซึ่งโคล พาลเมอร์ก็ตอบกับผู้สื่อข่าวสั้นๆครับ ว่าผมเอง แสดงเห็นครับว่าโคล พาลเมอร์อยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆครับ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวครับเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนนะครับ หลังจากนะครับโชว์ผลงานสุดเทพครับ 4 เกม 5 ประตู 1 แอสซิสต์ครับ และไฮไลท์ครับคงหนีไม่พ้นเกมที่เขานะครับเจอกับไบรตันครับ ที่ทำคนเดียว 4 ประตูในครึ่งเวลาแรกครับ แบ่งเป็นจุดโทษ1นะครับฟรีคิก1ครับ และลูกจากการเล่นปกติอีก 2 ลูกครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคล พาลเมอร์ถือว่าอยู่ในช่วงที่พีคมากๆในตอนนี้ครับเจ้าตัวครับถูกจับตามองมากๆครับในช่วงเวลานี้ครับ หลังจากฤดูกาลก่อนนะครับที่โคล พาลเมอร์เนี่ยนะครับย้ายมาร่วมทัพเชลซีครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดยเจ้าตัวนะครับคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับประจำปีของพรีเมียร์ลีกไปครองครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งณตอนนี้ครับไม่มีใครปฏิเสธได้เลยครับว่าโคล พาลเมอร์เก่งจริง โคล พาลเมอร์ครับลงสนามให้กับเชลซีไปทั้งหมดนะครับ 46 เกมครับทำได้ 30 ประตูกับ 18 แอสซิสต์ครับ แค่นี้นะครับก็เป็นตัวเลขที่บ่งบอกได้แล้วว่าเจ้าตัวนั้นโคตรสุดครับ ทั้งลูกฟรีคิก ลูกตั้งเตะนะครับเหมาหมดครับจุดโทษนะครับ บอกเลยครับการจบสกอร์ก็โคตรเฉียบคมครับ รวมไปถึงนะครับการจ่ายบอลที่โคตรจะแม่นยำครับ และสำหรับวันนี้ครับ คุณเลยครับ คิดอย่างไรครับกับโคล พาลเมอร์เก่งจริงหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกัน